โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช ก่อตั้งขึ้นในราวปีพุทธศักราช 2520 โดยมุ่งหวังให้โรงพยาบาลเป็นที่พึ่งของประชาชน และเป็นศูนย์รวมใจภายใต้ร่มพระบารมี นับเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชทั้ง 21 แห่ง เป็นระยะเวลายาวนานถึง 5 ทศวรรษ การพัฒนาเกิดขึ้นโดยลำดับ ทศวรรษที่ 1 เป็นทศวรรษแห่งการสร้างศรัทธา ด้วยการให้บริการด้านสาธารณสุขสำหรับประชาชนในถิ่นทุรกันดาร ทศวรรษที่ 2 ทศวรรษแห่งการพัฒนาระบบบริการ ก้าวเข้าสู่การเป็นโรงพยาบาลชุมชน พัฒนาระบบการแพทย์และสาธารณสุข ทั้งการส่งเสริม ป้องกัน รักษา และฟื้นฟู ทศวรรษที่ 3 ทศวรรษแห่งการพัฒนาคุณภาพ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในระบบบริการ ด้วยการรับรองมาตรฐานสำคัญต่างๆ ทศวรรษที่ 4 ทศวรรษแห่งการเป็นผู้นำ การสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง พัฒนารูปแบบบริการต้นแบบด้านต่างๆ ให้โรงพยาบาลมีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน เข้าสู่ทศวรรษที่ 5 โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชทั้ง 21 แห่ง กำหนดเป้าหมายร่วมกัน เพื่อเป็นโรงพยาบาลต้นแบบแห่งความสุข
สำหรับบทบาทแล้วก็เป้าหมายของเครือข่าย โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชก็เพื่อว่าจะได้มีเรื่องของแลกเปลี่ยนองค์ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะขณะเดียวกันก็นำมาสู่การเรื่องของการสนับสนุนช่วยเหลือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชของเราด้วยกัน
ยุทธศาสตร์ที่ 1 ชุมชนสุขภาวะ Community Happiness มุ่งเน้นการพัฒนาชุมชนเพื่อสร้างสุขภาวะที่ดี เน้นการป้องกันภัยสุขภาพ และจัดบริการการแพทย์ปฐมภูมิ ให้บริการแบบใกล้บ้านใกล้ใจ
ยุทธศาสตร์ที่ 1 ชุมชนสุขภาวะหรือ Community Happiness เป็นยุทธศาสตร์ที่มุ่งหวังนำความดีและความเก่งของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทุกแห่งไปพัฒนาชุมชนที่อยู่รอบๆโรงพยาบาลมีโครงการที่สำคัญนะครับเป็นยุทธศาสตร์หลักก็คือเรื่องของการสร้างศักยภาพชุมชนและจิตอาสาเพื่อสุขภาวะที่ยั่งยืนโดยมีโครงการย่อยอยู่ 5 โครงการเริ่มจากโครงการแรกคือโครงการพัฒนาบริการด้านปฐมภูมิ เราเน้นที่การมีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวทุกแห่งนะครับตอนนี้มี 19 รพร.ที่มีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวแล้ว และมีถึง 10 รพรที่ร่วมเป็นสถาบันสมทบในการอบรมแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว โครงการที่ 2 คือ DM Remission หรือเบาหวานหายได้ ตอนนี้มี 13 รพรที่ดำเนินงานแล้ว และที่เหลือพร้อมจะดำเนินงานในปี 2567
โครงการ DM Remission เป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ป่วยเบาหวานอย่างยั่งยืน ส่งผลให้ผู้ป่วยลดยาได้จริง ควบคุมโรคได้ ลดภาวะแทรกซ้อน และเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยด้วยครับ DM Remission เบาหวานโรคสงบ ลดภาวะแทรกซ้อน เพิ่มคุณภาพชีวิต
โครงการที่ 3 ก็คือโครงการต่อบ้านเติมสุข เราได้มีการปรับสภาพบ้านให้แก่ผู้ป่วยผู้พิการที่ลำบากแล้ว 230 หลังนะครับจาก 21 รพร โครงการที่ 4 ก็คือโครงการตรวจสุขภาพพระสงฆ์และผู้นำศาสนา
ประโยชน์ของการตรวจสุขภาพพระสงฆ์ พระสงฆ์สามารถเข้าถึงบริการการตรวจสุขภาพ ทำให้สามารถทราบว่าเสี่ยงต่อโรคใดบ้าง ส่งผลให้การจัดบริการด้านส่งเสริม และดูแลสุขภาพพระสงฆ์ได้ครบถ้วนและครอบคลุมมากยิ่งขึ้นค่ะ
และโครงการสุดท้ายก็คือโครงการส่งเสริมสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่น ตอนนี้จากเดิมที่มีนำร่องอยู่ 4 โรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้ทุกแห่งได้ดำเนินการโครงการนี้ สำหรับแผนในอนาคตของยุทธศาสตร์ที่ 1 เราคงต่อเนื่องแผนที่ทำมาที่ผ่านมาทั้ง 5 แผนต่อไปนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เราได้รับคำแนะนำจากท่านองคมนตรีการเข้าไปช่วยดูแลและพัฒนาเด็กในศูนย์เด็กเล็กทุกแห่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ในปีหน้าเราจะจัดโครงการที่ไปดูแลเด็กๆของเราที่เป็นอนาคตของชาติให้ได้รับการดูแลทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีขึ้นครับ
ยุทธศาสตร์ที่ 2 ผู้รับบริการมีความสุข Patient Happiness มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพและคุณภาพโรงพยาบาล สร้างเครือข่ายการบริการที่เข้มแข็ง รองรับการรักษาที่ครอบคลุม เป็นที่พึ่งของประชาชน
เป้าประสงค์ของยุทธศาสตร์นี้ก็คือ การพัฒนาทั้ง 21 รพรให้มีระบบคุณภาพการให้บริการ ที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ป่วย และญาติ ในการมารับบริการแต่ละครั้งว่าจะได้รับการบริการที่มีคุณภาพได้มาตรฐานและมีความปลอดภัย การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นี้ประกอบไปด้วย 2 กลยุทธ์ครับ กลยุทธ์ที่ 1 คือการ พัฒนาระบบคุณภาพการให้บริการให้ได้มาตรฐาน ซึ่งขณะนี้ เราได้ผ่านการรับรองคุณภาพ HA และ ISO 15189 15190 ครบทั้ง 21 โรงพยาบาล กลยุทธ์ที่ 2 ก็คือการพัฒนารูปแบบการดูแลผู้ป่วยเฉพาะกลุ่ม กลุ่มที่ 1 ก็คือ กลุ่มผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่และมะเร็งลำไส้ตรง เราได้มีการ พัฒนาเครือข่ายการส่องกล้อง colonoscope ทำให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงบริการ colonoscope ได้มากขึ้น
โครงการโคโลโนสโคปเฉลิมพระเกียรติ เป็นโครงการที่นำบุคลากรทางการแพทย์ และเครื่องมือเข้าไปคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ ในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง 21 แห่งทั่วประเทศ ทำให้ประชาชนได้รับการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ และค้นพบมะเร็งลำไส้ใหญ่ในระยะแรกๆ นำไปสู่การรักษาที่ทันท่วงที เกิด Early Detection Early Treatment Survival Rate หลังได้รับการผ่าตัดสูงถึง 90% ทำให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้รับการบริการทางการแพทย์โดยทั่วถึงเสมอหน้ากัน
มากขึ้น กลุ่มที่ 2 ก็คือการพัฒนารูปแบบการดูแลผู้ป่วย Intermediate Care และ Palliative Care โดยบูรณาการการทำงานทุกสหวิชาชีพที่เกี่ยวข้อง มาดูแลผู้ป่วยให้เกิดประโยชน์สูงสุด กลุ่มผู้ป่วยที่ 3 ได้แก่กลุ่มผู้ป่วยเบาหวาน เราได้มีการพัฒนารูปแบบการดูแลรักษาผู้ป่วยเบาหวาน ให้สามารถหายและหยุดยาได้ครับ ต่อไป สำหรับกลยุทธ์การพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาล เราได้มีการยกระดับพัฒนาคุณภาพมาตรฐานเพิ่มเติม จาก HA และ ISO 15189 15190 ขณะนี้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ได้มีการพัฒนามาตรฐาน DSHA มาตรฐานชา และมาตรฐานเอ็กซเรย์ กลยุทธ์การพัฒนาแนวทางการดูแลผู้ป่วยเฉพาะกลุ่ม เราได้มีการสร้างเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อที่จะถอดบทเรียนการดูแลผู้ป่วยเฉพาะกลุ่ม ที่เป็น Good Practice เพื่อที่จะขยายผล ไปยังโรงพยาบาลอื่นๆ
ยุทธศาสตร์ที่ 3 บุคลากรมีความสุข Personnel Happiness มุ่งเน้นการพัฒนาสมรรถนะบุคลากร พัฒนาเครือข่ายผู้ปฏิบัติ ตอบสนองต่อภารกิจและยุทธศาสตร์ด้านต่างๆ
ยุทธศาสตร์ที่ 3 บุคลากรมีความสุข Personal Happiness คือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทุกแห่งมีบุคลากรที่มีความสามารถให้เป็นชาวยุพราชเก่งดีมีสุขและผูกพัน CPS Smart และมีจิตวิญญาณยุพราช Spirit of CPS ประกอบด้วย 3 โครงการหลัก 1 ก็คือโครงการชาวยุพราชเก่งดี ซึ่งประกอบไปด้วยโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำรพร CPS Leadership โครงการที่ 2 คือโครงการพัฒนาเครือข่ายชุมชนนักปฏิบัติรพร COP CPS โครงการที่ 2 โครงการยุพราชบันดาลใจ โครงการที่ 3 โครงการครอบครัวยุพราช มี 2 โครงการย่อยคือ 1. โครงการพัฒนาหลักสูตรปฐมนิเทศรพลโครงการรับรองคุณภาพด้านชา ก็จะเน้นการพัฒนาศักยภาพผู้นำต่อเนื่อง การบริหารจัดการโรงพยาบาลระดับสูง Advanced Hospital Management หรือ AHM และมีโครงการใหญ่ซึ่งเป็นการร่วมมือกับสถาบันพระบรมราชชนกในการผลิตแพทย์ในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เพื่อตอบสนองการขาดแคลนแพทย์ในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งแผนทศวรรษหลังก็จะดำเนินการให้ทุกโรงพยาบาลมีบุคลากรที่มีศักยภาพตอบสนอง กับการพัฒนาในด้านต่างๆ
ยุทธศาสตร์ที่ 4 โรงพยาบาลแห่งความสุข Hospital Happiness มุ่งเน้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน อาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมให้ทันสมัย เป็นมิตรกับผู้รับบริการ พัฒนาเทคโนโลยี และการบริหารจัดการองค์กรด้วยธรรมาภิบาล
นะฮะเรื่องของยุทธศาสตร์โรงพยาบาลแห่งความสุขนะครับเราก็มี 3 เป้าหมายหลักๆ เป้าหมายลำดับแรกก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม ส่วนเป้าหมายที่2เนี่ยก็คือเรื่องของโรงพยาบาลคุณธรรม ส่วนเป้าหมายที่ 3 ก็คือเรื่องของโรงพยาบาลอัจฉริยะหรือ Smart Hospital ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่ 4 ที่เป็นรูปธรรมนะตั้งแต่เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ทุกรพลเนี่ยเรามีการทำแผงแม่บท Master Plan ทั้ง 21 แห่งนะครับเพื่อทำไปพัฒนาต่อไป เรื่องของอาคารเฉลิมพระเกียรติศูนย์เรียนรู้สุขภาวะเนี่ยก็แล้วเสร็จแล้วทั้ง 12 รพลนะครับแล้วก็กำลังสานต่อเรื่องของการทำมาตรฐาน EMS เรื่องของ Green and Clean Challenge นะส่วนเรื่องถัดมาก็คือโรงพยาบาลคุณธรรมเนี่ย ทุกโรงพยาบาลเนี่ยมีการจัดทำอัตลักษณ์เจตนารมณ์แล้วก็แผนโรงพยาบาลคุณธรรมในการขับเคลื่อนต่อไปนะครับส่วนลำดับที่ 3 เรื่องของ Smart Hospital หรือโรงพยาบาลอัจฉริยะเรามีการดำเนินการเรื่องระบบ Paperless แล้วเสร็จทั้ง OPD และ IPD Paperless
โครงการผู้ป่วยในไร้กระดาษหรือ Paperless IPD ก็จะตอบสนองต่อการทำงานของโรงพยาบาล เพื่อลดความผิดพลาดในการให้บริการผู้ป่วย ลดระยะเวลาการรอคอย สร้างความพึงพอใจให้ผู้ป่วย และทุกจุดบริการสามารถให้บริการได้แบบเรียลไทม์โดยไม่ต้องรอขั้นตอนของเอกสาร
ครับส่วนแผนงานที่จะขับเคลื่อนต่อไปเนี่ยก็คงเรื่องของด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะมีการพัฒนาสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเยียวยาจวบจนกระทั่งผ่านการรับรองเรื่องของมาตรฐาน Green and Clean Hospital Challenge รวมทั้งมาตรฐาน EMS ให้ไปเข้าระดับ The Best นะครับ เรื่องของโรงพยาบาลคุณธรรมเนี่ยเป้าหมายก็คือเพื่อเข้าสู่การรับรององค์กรคุณธรรมต้นแบบของกระทรวงวัฒนธรรมทั้ง 21 รพลนะครับด้าน Smart Hospital เนี่ยก็คงเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนองค์กรด้าน โรงพยาบาลอัจฉริยะนะเรื่องของ IPD Paperless ให้ครอบคลุมแล้วก็เข้าสู่มาตรฐาน HAIT นะครับ
ครับสำหรับ แผนการพัฒนา เครือข่ายโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับในก้าวต่อไปนะครับก็มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อจะได้ ขับเคลื่อนในการให้สอดรับกับยุทธศาสตร์ในยุทธศตวรรษที่5นะครับของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชก็คือการเป็นโรงพยาบาลต้นแบบแห่งความสุขนะครับก็จะมีผู้รับผิดชอบนะครับแบ่งจัดสรรในแต่ละโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับในการขับเคลื่อนแต่ละยุทธศาสตร์นะครับก็เพื่อจะได้ มีการสนับสนุนช่วยเหลือนะครับแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันนะครับเพื่อจะได้ให้บรรลุ การเป็นโรงพยาบาลต้นแบบแห่งความสุขตามที่ตั้งเป้าหมายไว้นะครับ
ทศวรรษที่ 5 เพื่อเป็นโรงพยาบาลต้นแบบแห่งความสุข บุคลากรของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทุกแห่ง มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ดำเนินงานตามพระราชปณิธาน เพื่อประชาชน ด้วยแนวคิด โรงพยาบาลคุณธรรม ก้าวล้ำด้วยคุณภาพ ประสานการทำงานด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย บริการด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ สร้างศรัทธา ความเชื่อมั่น ไว้วางใจ เพื่อให้ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน